เยอะมากนะฮะ peak ที่สุดในรอบ สองปีกว่าๆ อ่า peak ที่สุดในรอบสองปีนะฮะเห็นไหมระดับจุด peak นะฮะ net non commercial เนี่ย คือพูดง่ายๆก็คือ bet ตลาดเนี่ย bet ว่าดอลลาร์ต้องแข็งมากกว่านี้ ทีนี้ทีนี้เราจะไปบอกว่าไอ้ net non commercial เนี่ยเวลาที่มันเป็น net bet ว่าดอลลาร์จะต้องแข็งเยอะๆเนี่ยแล้วดอลลาร์จะต้องแข็งจริงก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับ สังเกตว่าเวลาย้อนเวลากลับไปตอนสมัยปี สิบเก้า ก็ได้ เวลา e net non commercial เนี่ย bet ไปมากๆปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะดอลลาร์มันก็มาถึงจุดหนึ่งก็พร้อมแย่ได้เหมือนกันนะครับพูด พูดง่ายๆคือมันไม่ได้เป็นตัวชี้นำอ่ะผมมองว่า อีตัว net non commercial เนี่ยมันเป็นตัว ตัวตามมากกว่า การที่อยู่ดีบรรดาเทรดเดอร์เข้ามาเก็งว่าดอลลาร์จะต้องแข็งต่อเนื่องเนี่ยแล้ว position มันปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนสิงหากันยาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ คือถ้าตอนพลิกจากตอนที่เป็น net short มาเป็น net long แรกๆโอเคอันนี้อาจจะพอเชื่อได้ว่าดอลลาร์มันแข็งต่อ แต่แบบโอ้โห position มันยาวมาขนาดนี้อันตรายนะฮะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องปิดสถานะป่ะ ใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าผมมองว่าเวลาถ้าย้อนเวลากลับไปในอดีตแล้วอ่ะเชื่อได้เลยว่า มันอาจจะมาใกล้ถึงทางตันสำหรับตัว ยู เอส ดอลลาร์ นะอาจจะใกล้ถึงทางตันนะครับ ออลองเปิดในบูมเบิร์กให้ดูแล้วกันนะครับ ย้อนเวลากลับไปในอดีตนะฮะเยอะๆเยอะๆเยอะๆเมื่อกี้เนี่ยเป็นเป็นกราฟแบบสั้นๆ ใช่ไหม เราลองดูย้อนเวลากลับไปในอดีตนะครับเนี่ย สีเหลืองเนี่ยคือ dollar index นะครับ สีเหลืองคือ dollar index นะครับ เห็นไหมเริ่มชะลอนะฮะ dollar index เราลองส่วนอีสีที่มันเป็นแรงเงาเนี่ย มันคืออะไรครับ มันก็คืออีตัว position net long position เนี่ยแหละนะถ้ามันเกินค่าศูนย์นะเดี๋ยวผม เอาวาดกันให้มันสดๆเลยนะฮะ real ๆเลยเนี่ยนะฮะ เกินศูนย์เนี่ยก็แปลว่า bet ว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็น net long นะฮะ ถ้ามันเกินศูนย์ก็แปลว่า net long ใช่ไหม bet ว่าดอลลาร์จะต้องแข็งค่านะครับ สังเกตสังเกตสังเกต สังเกตว่าเวลาอีตัวแรงเงาเนี่ยมันพุ่งขึ้นไปเนี่ยนะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงมาเกินแถวๆนี้ก็ได้เกินสามเกินสามหมื่น contract เนี่ย ดอลลาร์เวลาเกินมาปุ๊บนะดอลลาร์มันจะมีการย่อด้วยซ้ำไปหลายช็อตมากเลย คือมัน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 ไม่ได้เป็นตัวชี้นำอะครับ มันเป็นตัวตามมากกว่านะครับ แล้วสังเกตนะว่าเอ่อ อาจจะมีช่วงอ่าเห็นป่ะช่วงที่มันจาก net long แล้วก็เปลี่ยนเป็น net long ลงมาน้อยๆเนี่ยดอลลาร์ก็ยังสามารถที่จะแข็งสวนได้ คือมันไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่อ่ะ นะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าจะไม่สัมพันธ์กันเลย แต่ผมมองว่าเราอย่าเพิ่งไปให้น้ำหนักว่าโห net long เยอะขนาดนี้แล้วดอลลาร์ต้องแข็งค่ายาวๆไม่ใช่นะฮะยิ่ง net long มานานขนาดนี้มันสะท้อนว่ามันมีการเก็งว่าดอลลาร์แข็งค่ามานานแล้ว แล้วมักจะเป็นทางตันมากกว่า ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะดูด้วยลูดูด้วยตาแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวตามมากกว่านะครับ ถ้าถ้าดอลลาร์มันใกล้ไปถึงทางตันจริงๆ ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับ flow ที่เข้ามาใน emerging market ผมกำลังจะเชื่อมโยงแบบนั้นว่า ค่าเงินบาทไทยเองเนี่ยก็อาจจะถ้าจะอ่อนเนี่ยก็อาจจะอ่อนได้ไม่มากไปกว่านี้มากนัก นะครับอาจจะอ่อนได้ไม่มากกว่านี้บ้างนะเพราะดอลลาร์มันใกล้ถึงทางตันละนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทไทยอาจจะแข็งเช่นเดียวกับค่าเงินสกุลอื่นในเอเชีย ซึ่งน่าก็น่าจะต้องน่าจะเป็นตัวเอื้อทำให้ flow ซึ่งผมคาดว่าจะต้องมี fund flow ไหลเข้ามาใน emerging market โดยเฉพาะใน Southeast Asia เนี่ยในช่วงต้นไตรมาสสี่ นะครับคือตอนนี้กระแสการลงทุนเนี่ยมันคือ non ยู เอส อันนี้เล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วนะ คือเอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นนอกอเมริกา แล้วนอกอเมริกาเนี่ยจะเอาอะไร เขาก็มองว่า เฮ้ยเอเชียแปซิฟิกอะดูน่าสนใจ แต่ด้วยความที่ North Asia เนี่ยมันเรื่องมันเยอะปัญหามันเยอะตอนนี้ ญี่ปุ่นก็มึนๆ จีนก็มึนๆนะเขาก็เลยมองว่า Southeast Asia ซึ่งกำลังฟื้นตัวจากโควิด ดูเหมือนว่าจะคุมสถานการณ์โควิดได้บ้าง และอยู่กับโควิดได้ และกำลังมีวัคซีนเยอะๆแล้วเนี่ย มันน่าจะฟื้นตัวได้ เงินมันก็จะไหลเข้ามาในช่วงเวลาที่เขาคาดว่าจะฟื้นตัวนะครับ ก็ เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นฮะ ทุกอย่างมันดูเหมือนเกมมันจะเข้าเขานะครับ ไม่รู้เป็น ไม่รู้ว่าจะเป็นได้จริงไหม แต่ก็ต้องรอดูติดตามดูกันละกันนะครับ ตัวพลังงานเอ่ยตัวธนาคารเอ่ยน่าจะยัง เป็นขาขึ้นได้อยู่ ถ้าจำช่วงเวลาที่ตอนที่เงินเฟ้อเนี่ยอันนี้ช่วงตอนต้นปีเนี่ยฮะช่วงตอนที่เงินเฟ้อมันพุ่งพุ่งขึ้นมาเนี่ย ช่วงนี้มันช่วงประมาณเดือน เดือนมีนาเมษานะครับ ตอนนี้ตอนที่มันการคาดการณ์เงินเฟ้อพุ่งขึ้นมาตอนนี้เนี่ย ปรากฏว่าไอ้ที่ขึ้นเยอะคืออะไรรู้ไหมฮะ ก็คือพลังงานกับธนาคารตอนนั้นนั่นแหละก่อนที่มันจะ drop ลง สังเกตป่าว่ากราฟมันเหมือนกันเลย กราฟเหมือนกันเดะเลยนะ ดังนั้นตอนนี้พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับ พลังงานธนาคารในบ้านเราก็จะขึ้นน่าจะขึ้นตามได้ไม่ยากนะครับ ทีนี้มันมีรูปครับว่าด้วยความกลัวเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเนี่ยบรรดา central bank หรือธนาคารกลางต่างๆ เขาก็เตรียมที่จะปรับ policy กันแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีแคนาดา มีบราซิล มีอังกฤษนะฮะที่กำลังจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยนะฮะ rate hike นะฮะแคนาดาบราซิลนะครับ อินโดนีเซียก็มาแล้วนะฮะ นิวซีแลนด์นะฮะก็เตรียมที่จะขึ้นนะฮะ ดอกเบี้ยกันหมดนะอันนี้ก็คือสีที่มันเป็นสีบานเย็นเนี่ยนะครับ ส่วน cut เนี่ยมันก็อาจจะมีจีนที่อาจจะมีการ cut ดอกเบี้ยมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจบ้างนะครับ เพราะว่าจีนดอกเบี้ยเขายังค่อนข้างสูงอยู่นะครับ unchanged ก็อาจจะเป็นอเมริกาที่ยัง unchanged อยู่ นะครับอินเดียยัง unchanged Japan ยัง unchanged อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่แนวโน้มแล้วก็คงมีโอกาสที่จะ hike ขึ้นมาในปีหน้าแหละนะครับ แต่ตอนนี้คนที่จะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้จริงๆ รวมไปถึงปีหน้าชัดๆ แล้วเนี่ยก็เริ่มเห็นเป็นสีบานเย็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือกำลังเป็นตัวฟ้องถึงหมดยุคของการใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายในการประคองเศรษฐกิจแล้วของโลกนะครับ หมดละนะครับนับจากนี้ก็เข้าสู่ช่วงนโยบายการเงินตึงตัวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ เอส แอนด์ พี เนี่ยนะครับ มาเมื่อวันศุกร์เนี่ยมันมีการปรับลดลงนะฮะนะครับราวๆประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะนะครับเนี่ยก็ปรับลดลงทั้งตลาดเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ที่เป็นที่น่าสนใจคือกลุ่มพลังงาน ปรับเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ไฟแนนซ์ยังบวกได้ถึง ศูนย์ เกือบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์น่ะนะโอจอดมากนะฮะมันจอดมากที่เหลือแดงทั้งแผงนะครับ นะครับ real estate ลงเยอะหน่อยนะฮะพวก Information Technology ก็ลงบ้างนะครับ แต่ตลาดเนี่ยเขาได้ตัวนี่ได้ตัวช่วยเลยเนี่ยพลังงานบวกถึง สามเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับ แล้วตอนนี้พลังงานเป็นยังไงบ้างเบรนท์นะครับกลับไป แปดสิบ เหรียญแล้วเป็นไปอย่างที่ Goldman Sachs คาดแล้วก็เป็นอย่างที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง ตลอดนะครับว่ากำลังจะขึ้นมากที่สุดในตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะจ๊ะนะครับเราก็คงและก็คงไม่รอดหรอกก็คงขึ้นต่อนะที่สำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ